สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีพิจิกและลัคนาพิจิก สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างนี้ครับ ของวงกลมหรือราศีจักรนี้ add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นให้ตั้งแต่วันที่ 15 ถึงวันที่ 25 พฤษภาคมนะครับ วันที่ 25 พฤษภาคมเป็นวัน deadline 10 วันนี้ add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ก็จะได้ราคาพิเศษครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนมิถุนายน 2567 ซึ่งเป็น EP ที่ 2 แล้วนะครับ พอดีEP แรกเราพยากรณ์แล้วก็ลงไปแล้วเนาะ ก็สามารถย้อนกลับไปฟังได้สำหรับคนที่ยังไม่ได้ฟังนะครับ ในเดือนนี้มีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด 5 ดวง แต่มีการ move 6 ครั้งนะครับ ก็เลยแบ่งเป็นอย่างละ 3 EP นั่นเอง อันนี้เป็น 3 EP หลังนั่นเองนะครับ คืออาทิตย์เกตพุธเนาะ เรียงตามลำดับผู้ที่เกิดราศีพิจิกดูจากด้านล่าง สีส้มตรงนี้ครับ ลัคนาพิจิกอยู่ตรงทิศตะวันออกเฉียงใต้ ตนุราศีพิจิกได้ทั้งราศีและลัคนาครับ โอเค เรามาดูกันนะครับ ดวงดาวเรียงร้อยสวยงามต่อกันเป็นครึ่งวงกลมเนาะ ก็ถือว่าดวงมรโยกถือว่าดีนะครับ เป็นดวงดีดวงที่สบายอยู่ข้างบนเนี่ยนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวอาทิตย์ดวงแรกครับ ที่จะย้ายในเดือนมิถุนายนเข้าสู่ราศีมิถุน ต้องบอกงี้ก่อนว่าขออภัยตรงนี้ผิดนะครับ พอดีผมว่าผมนึกได้นะ แต่ว่าสงสัยเวลา save หลง save ไปเลยอ่ะไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ก็เลยลืมไปแต่ทุกอย่างถูกหมดมีตรงนี้ผิดนะครับ ไงก็เดี๋ยวฟังผมเนาะว่าอาทิตย์เนี่ยย้ายวันที่ 15 มิถุนายนนะครับ ดาวเกตย้าย 18 นะครับ มิถุนายน แล้วก็ดาวพุธย้าย 27 มิถุนายนนะครับ โอเค เดี๋ยวฟังจากผมเอาแล้วกันนะ เริ่มต้นที่ดาวอาทิตย์นะครับดวงแรกย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนนะ ได้ตำแหน่งราชาโชคแต่อยู่ในเรือนมรณะเป็นทุกขลาภเพราะมาจากเรือนลาภะเป็นเรือนที่ดีครับ15 มิถุนายน 67 เป็นกลางเดือนพอดีนะครับ อาทิตย์ย้ายจากพฤษภเข้ามรณะเนาะก็อาทิตย์มาจากเรือนกัมมะนะครับ กัมมะแปลว่างานการงานกับปัจจุบันมันมี2ความหมายเท่านั้นนะครับ ปัจจุบันเข้าเรือนมรณะหมายความว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ การงานเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดการสั่นคลอนแต่มันแค่เดือนเดียว หมายความว่ามันแค่สั่นคลอนนะครับ แต่มันอาจจะมีสิทธิ์เปลี่ยนงานได้ในบางคนนะ อันนี้ต้องเข้าใจก่อนว่ากัมมะมรณะคืองานที่เกิดความไม่เสถียรเกิดขึ้น แปลว่าอาจจะมีการ ได้ข่าวมาว่าจะต้องยกย้ายได้ข่าวมาว่าจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงผู้นำจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงคนในองค์กรย้ายแผนกย้ายฝ่ายอะไรประมาณนี้ครับ แต่แค่ได้ยินข่าวมาก่อนแต่ยังไม่รู้ว่าเป็นเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับทำนองนั้นแต่ว่าบางคนอาจจะได้ย้ายเลยแต่บางคนอาจจะแค่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงปรับสร้างโครงสร้างข้างในแต่ตัวเราอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องก็เป็นไปได้อันนี้แล้วแต่นะครับแต่มันแค่ว่ามันจะเกิดความไม่เสถียรบางอย่างเกิดขึ้นกับเรื่องการงานนั่นเองนะครับ ก็เอาเป็นว่า ก็อย่าเพิ่งชะล่าใจเพราะเดือนหนึ่งไม่ได้แปลว่าจะไม่เกิดนะครับมันจะเกิดได้บางคนแต่ก็ บางคนไม่ได้เกิดแต่มีแค่ข่าวเท่านั้นนะครับก็เป็นไปได้ทำให้เราแบบตื่นเต้น เฉยๆอะไรประมาณนี้ครับทีนี้ เป็นราชาโชคเนี่ยในเรือนมรณะแปลว่าถ้าเปลี่ยนแล้วไม่ต้องกลัวเปลี่ยนแล้วดีเปลี่ยนแล้ว มีคนช่วยเหลือสนับสนุนดีนะครับราชาโชคเนี่ยคือเปลี่ยนเพื่อเอาตัวรอดดังนั้นเนี่ยไม่แน่นะถ้าคุณอยาก คือไม่อยากไปเริ่มงานใหม่อ่ะอยากอยู่ตรงเนี้ยแต่มีการเปลี่ยนแปลง ภายในก็เปลี่ยนไปเถอะในเมื่อเปลี่ยนแล้วคุณรอดคุณสามารถยังอยู่ในงานนี้ได้ต่อคุณยังทำอะไรได้เหมือนเดิมแต่แค่อาจต้องหรือบางทีอาจต้องได้ย้ายตึกย้ายแผนกย้าย มุมห้องย้ายอะไรว่าไปนะครับอาจจะมีแบบสมมติตรงนี้มัน ไฟฟ้าไม่ค่อยดีมันดับดับติดติดมันนู่นนี่นั่นเปลี่ยนห้อง อะไรนะฝนสาดหน้าฝนมาแล้วฝนสาดตรงนี้มันมีน้ำรั่วนะโอเคเปลี่ยนสถานที่ใหม่อะไรเงี้ยก็เป็นไปได้คือวิธีการแก้ก็คือให้ ถ้ามันไม่มีการเปลี่ยนอะไรนะให้เราแบบหันหน้า โต๊ะอะครับเปลี่ยนทิศใหม่นะครับถ้าทำได้นะให้เปลี่ยนดีกว่าไม่ทำอะไรถ้าเปลี่ยนแล้วอาจจะหมายถึงการเปลี่ยนไปแล้วก็จบนะครับอันนี้คือทริคในการปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยนะครับ คือไม่ได้แปลว่าเปลี่ยนทุกคนแล้วจะหมายถึงจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับอันนี้แค่ทำกันไว้ก่อน เบสิกเบื้องต้นถ้าทำได้แต่ทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำก็ถ้ามันจะเปลี่ยนก็คือกรรมของเราที่ต้องไปเปลี่ยนนะครับที่จะต้องได้เปลี่ยนอะไรประมาณนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ก็ตามนั้นเพราะรู้ว่าอำนาจเราไม่สามารถทำได้แต่ถ้าเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนโอเคนะ ก็ถือว่าอาจจะเปลี่ยนตรงนั้นแล้วจบก็เป็นไปได้นะครับก็ลองดูแล้วกันเนาะ ทีนี้อาทิตย์จบต่อไปเป็นดาว เกตนะครับเพราะอาทิตย์มีเจ้าเรือนเดียวเกตเข้าสู่ราศีมังกรวันที่24นะครับ ขอโทษครับ18จำผิด18นะครับเกตเข้าสู่18จำ18โอเค15 18 27นะครับ18มิถุนายน67เนาะดาวเกตย้ายลงมาจากราศีกุมลงมาราศีมกรนะครับมาเล็งกับดาวพุธแต่ดาวพุธยังไม่มานะ เล็ง ภพสุภะดาวเกตเข้าเรือนสาชะวุ่นวายกับคนวุ่นวายกับนี่ไงไม่แน่จะมีเกณฑ์การเป็น สังคมแวดล้อมภายในแล้วจะต้องมีการวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องสังคมหมายความว่า มันต้องย้ายอ่ะมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงแล้วมันก็ต้องยุ่งวุ่นวายกับคนต้องไปเจอคนใหม่ต้องไปเจอสถานที่ใหม่ๆใช่ไหมครับ อะไรแบบนี้มันก็จะได้เพื่อนใหม่ๆแต่ก็จะต้องมีการวุ่นวายด้วยในตัวคือดาวเกตมันเป็นดาวแห่งความวุ่นวายครับถ้าเป็นเกตของสากลอันนี้ให้ความรู้นิดนึงว่าถ้าเป็นเกตของสากลจะอยู่ที่ราศีกัน จะดีอยู่ในเรือนลาภะแต่ถ้าเป็นเกตตรงนี้อยู่ในเรือนสังคมก็ดีแต่หมายถึงว่าแค่วุ่นวายกับสังคมวุ่นวายกับสิ่งแวดล้อมรอบตัวก็แค่นั้นเองนะครับ ก็ถือว่าปรับเปลี่ยนแล้วมันก็ต้องเกิดความวุ่นวายเป็นเรื่องปกตินะครับการวุ่นวายน่ะดีเพราะมันจะได้ทำให้เรายังสามารถอยู่ต่อได้แต่ถ้าไม่วุ่นวายสังคมอะครับ มันก็ คือมันวุ่นวายสองแบบวุ่นวายแบบปรับเปลี่ยนกับวุ่นวายแบบตกงานแล้วไปเจอสังคมใหม่เลยก็เป็นไปได้ก็คือต้องวุ่นวายเหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับมันยังไงก็ต้องวุ่นวายแต่จะวุ่นวายดีหรือวุ่นวายร้ายก็แล้วแต่ที่เราจะเจอนั่นเองนะครับ ก็เอาเป็นว่า ดาวเกตอยู่ตำแหน่งนี้ก็ไม่ได้บอกอะไรมากแค่ว่าจะเกิดความวุ่นวายในสังคมในสิ่งแวดล้อมรอบตัว อาจจะเกิดความว้าวุ่นใจเกี่ยวกับหรือกังวลใจเกี่ยวกับคน มากขึ้นการติดต่อสื่อสารอาจจะวุ่นวายด้วยนะครับ คือสาชาแปลว่าเพื่อนสังคม สิ่งแวดล้อมรอบตัวแล้วก็หมายถึง เอกสารอะไรพวกนี้ครับจะมีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นนั่นเองนะครับอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าเรื่องเอกสารอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง ยกย้ายคำสั่งอะไรเงี้ยครับหรือถ้าเป็นดาวเกตสังคม แวดล้อมรอบตัวเปลี่ยนแปลงก็หมายถึงอาจจะย้ายที่ย้ายทางนะครับถ้าเป็นคนก็อาจจะหมายถึงตกงานได้เริ่มต้นใหม่ ไปเจอคนใหม่ๆอะไรเงี้ยก็วุ่นวายกับคน ใหม่ๆก็เป็นไปได้อย่างเงี้ยครับมันก็จะวุ่นวายประมาณนี้นี่คือดาวเกตบ่งบอกได้แค่นี้นะครับแล้วแต่ว่าเราจะไปเจออะไรเนาะ ต่อไปดาวพุธดวงสุดท้ายครับเข้าสู่ราศีกรกฎ วันที่30มิถุนายน67พุธเนี่ยลงมาจากราศีมิถุน เป็นเกษตรนะครับในเดือนมรณะในช่วงต้นเดือน ลงมาที่ภพสุภะดาวพุธตกสุภะได้ตำแหน่งพินทุบาทนะครับ มีข้อดีแต่มีข้อเสียด้วยข้อเสียพินทุบาทแปลว่า พินทุบาทพุธ9ก็คือ9คือภพสุภะหมายถึงพูดจาเนี่ยระวังอย่าขนองปากเพราะอาจจะทำให้ผู้ใหญ่ไม่รักใคร่ไม่เอ็นดูผู้ใหญ่คนเนี้ยหมายความว่าไม่ใช่แค่ผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านายเฉยๆนะแต่เขาคือผู้มีพระคุณหรือคนที่เขาสูงศักดิ์กว่าเราเพราะสุภาแปลว่าตำแหน่งแปลว่าเขาคือผู้ใหญ่ที่อายุมากกว่าสูงศักดิ์กว่าเราอะไรกว่าเราเราไม่ควรไปพูดจาก้าวล่วงเข้าใจไหมครับเพราะไม่งั้นผู้ใหญ่จะให้โทษผู้ใหญ่ที่นี้หมายถึงเขาให้โทษเราได้ เขาคุมเราอยู่เข้าใจไหมครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราไปพูดไม่ดีเขาไม่โอเคเราก็โดนไปด้วยนะต้องระวังนะครับดังนั้นเนี่ย สงบปากสงบคำให้มากจะดีที่สุดนะครับจะได้ไม่เดือดร้อนนะพูดง่ายไม่งั้นก็นี่ไงเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดการตกงานเกิดการวุ่นวายสังคมอะไรแบบนี้เกิดขึ้นได้หลังจากนั้นก็เป็นไปได้นะดังนั้นเนี่ย เงียบๆทำหน้าที่ของตัวเองไปนะครับพุธยังมาจากสองเจริญคือมรณะเห็นไหม แล้วก็ลาภะ มรณะสุภะแปลว่ามีปัญหากับผู้ใหญ่ นะครับต้องระมัดระวังแต่ลาภะสุภะเนี่ยแปลว่ามีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนแปลว่ามันจะมีศัตรูหนึ่งคนที่เป็นผู้ใหญ่แต่ก็จะมีผู้ช่วยเหลือเพิ่มขึ้นมาอีก หลายคนที่สามารถช่วยเราได้หรือเราขอพึ่งพาได้เช่นเดียวกันนะครับคือผู้ใหญ่ให้คุณให้ประโยชน์หรือความสำเร็จการเลื่อนขั้นจะมานี่การเปลี่ยนแปลงเนี่ยหมายความว่าถ้าเราสยบมันได้มันมีการเปลี่ยนแปลงอาจจะไปในทางเวที่ดีถ้าเรารอถึงวันที่30มิถุนายนได้อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีหมายถึงเลื่อนขั้น เปลี่ยนแปลงมรณะเปลี่ยนแปลงไม่ได้แปลว่าเสียเสมอนะครับมันหมายถึงว่าแค่เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงสถานะเปลี่ยนแปลงคือมันเป็นการแปลสภาพ แปลจากสิ่งหนึ่งเป็นสู่สิ่งหนึ่งแต่มันอาจจะแปลว่าดีก็ได้ร้ายก็ได้แต่ว่าพอมันมาตกในสภามีเกณฑ์ที่ดีครับก็อย่างบอกแล้วว่าอย่าไปพูดจาไม่ดีเพราะอาจจะไม่ได้เลื่อนขั้นอาจจะตกกระป๋องแทนนะครับมันเขาเรียกอะไร ดีกับร้ายเนี่ยเส้นยาแดงผ่าแปดต้องระมัดระวังนะครับคำพูดของเราอะพูดผิดชีวิตเปลี่ยนแต่เปลี่ยนไปในทางที่ ร้าย ก็ได้ดีก็ได้แล้วแต่เราแต่ระวังนะพูดผิดหมายถึงชีวิตเปลี่ยนไปทางที่ร้ายแต่พูดดีก็เป็นสีแก่ตัวก็นำความเจริญมาสู่ก็ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนั่นเองนะครับพอมีจากลาภะมาด้วยก็แปลว่าเลื่อนขั้นได้ง่าย จะได้ตำแหน่งนั้นมาโดยง่ายพอผู้ใหญ่สนับสนุนนั่นเองปากพูดให้ดีพูดให้ถูกพูดจาดีๆพูดจาแบบ ยกยอปอปั้นก็ได้นะครับ จริงอยู่ว่าเราไม่ควรยกยอปอปั้นใครเพราะมันเหมือนกับเป็นการที่แบบว่า ประจบคนให้เราได้แต่ก็ยังดีกว่าเราคือมันแก้ไงครับมันแก้ดวงปากเสียดังนั้นเนี่ยเราเป็นการประจบยังดีกว่าถูกป่ะครับ เป็นการประจบยังดีกว่าเป็นการพูดจาหาเรื่องผู้ใหญ่มันไม่ดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดที่ มีทั้งดีและเสียเพราะมันมาจากทั้งลาภและ ความเสียหายพร้อมกันแต่อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกแบบไหน เขาเรียกว่าเลือกทำแบบไหนเลือกที่จะพูดแบบไหนดาวพุธอยู่ในราศีกรกฎเนี่ยมีอำนาจในการพูดค่อนข้างเยอะนะเพราะดาวพุธเนี่ยแปลว่าปากแปลว่าธาตุน้ำแต่ไปอยู่ในราศีกรกฎธาตุน้ำจึงมีกำลังนะครับดังนั้นเนี่ยมีอำนาจในการพูดค่อนข้างมากแต่จะพูดดีก็ได้พูดร้ายก็ได้เล็งดาวเกตเนี่ยพูดเยอะพูดมากนะครับพูดแล้วมีความ สำคัญต่อสิ่งแวดล้อมรอบตัวนะครับในวันที่27มิถุนายนเนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยพูดเยอะแต่เยอะตรงนี้ต้องพูดรายละเอียด พูดให้รายละเอียดไม่ใช่พูดเยอะแบบน้ำท่วมทุ่งนะครับพูดรายละเอียดนะได้แต่พูด น้ำท่วมทุ่งก็ไม่โอเค อาจจะทำให้เป็นที่เดือดร้อนรำคาญของผู้ใหญ่ได้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีความประสบความสำเร็จเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแต่ต้องพูดดีก่อนเริ่มต้นด้วยการพูดดีนะครับมีสติให้มากนะครับในการพูดทำหน้าที่ให้ดีของตัวเองไปแล้วผลจะออกมาไปในทางที่ดีนั่นเองนะครับ ทีนี้ ยังฝากไว้นิดนึงว่าดาวเสาร์เรือนพันธุสาชะพันธุก็หมายถึง นี่สังคมรอบตัวถึงจะวุ่นวายแต่ก็นำความมั่นคงมาสู่เรานะครับ ดังนั้นเนี่ยก็พยายาม แค่ได้ว่าปฏิสัมพันธ์กับคนมากๆก็ดีความวุ่นวายนี้เปลี่ยนเป็นการปฏิสัมพันธ์ connection ให้ได้มากก็จะนำเราไปสู่ความมั่นคงได้ดีขึ้นแล้วก็จะเจอกับคนใหม่ๆก็จะเจอคนดีๆที่ถูกใจได้เพื่อนมิตร สหายดีอะไรประมาณนี้ครับดังนั้นเนี่ยถือว่าพิจิกไปในทางเวที่ค่อนข้างดีนะแต่ในเรือนมรณะก็ยังมีข้อเสียหมายความว่า ถ้าไปผิดทางถ้าพูดจาไม่ดีพูดคะนองปากตามพิธุบาทพุทธเก้าก็จะไปเสียนอกนั้นทางมันไปดีหมดเลยมันบอกไปในทางที่ดีหมดเลยพฤหัสเข้าเดินปัตตานีที่มีมฤตยูแต่ก่อนมันก็ร้ายถูกไหมแต่พฤหัสเข้ามาก็ดีแล้วดังนั้นเนี่ยมันทำให้ ปุตตะปัตตนิเจอสิ่งใหม่ๆคนใหม่ๆแล้วไปในสู่เวที่ดีเกิดการเรียนรู้การพัฒนานะครับเกี่ยวกับการคบคนก็คือคนพิจิกมีปัญหาอย่างหนึ่งคือเป็นคนที่พูดจาขวานผ่าซากเป็นคนส่วนใหญ่จะเป็นคนพูดจาขวานผ่าซากอันนี้ต้องเข้าใจนะครับนี่คือพื้นดวง ดังนั้นเนี่ยพอมีเพื่อนใหม่เนี่ยพูดจาดีเนี่ยพูดตรงเป็นคนพูดตรงขวานผ่าซากแปลว่าพูดตรงพูดแทง พูดเสร็จแทงพูดแรงพูดตรง แต่จริงใจเข้าใจครับแต่ว่าบางคนเขาไม่เข้าใจคือโอ้โหบางทีพูดแล้วสะอึก จุกเลยอะไรเงี้ยครับผมก็เป็นคนพูดประเภทอย่างเงี้ยนะเป็นคนที่แบบ บางทีพูดจาแรงพูดจาตรงอย่างเงี้ยครับพูดจาแบบโพ่งไปเลยคือแบบแรงเลยเนาะผมคล้ายๆกับพิจิกนี่แหละเวลาพูดเนี่ยพูดจาแบบเหมือนมีพิษนะครับมีพิษส่งในตัวพูดออกไปแล้วบางทีมันเจ็บปวดคือคนฟังอาจจะ ไม่ชอบแต่บางคนก็ชอบแล้วแต่มันสไตล์เนาะบางทีพูดแรงบางคนก็ชอบเหมือนกับคนที่เวลาด่าแล้วดังอะนะครับกับอีกประเภทหนึ่งคือพูดจาแล้วแบบโอ๊ย ดูแรงอะไม่ชอบเลยคนแบบเนี้ยดูนิสัยแรงอะไรเงี้ยดูไม่น่าเข้าใกล้อะไรเงี้ยเดี๋ยวจะโดนด่าหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยก็มีคนไม่ชอบเป็นเรื่องปกติคนพิจิกก็จะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับก็อาจจะเป็นลักษณะนั้นด้วยเช่นเดียวกันอ่ะก็ถือว่าพูดจาให้สอบลงในเดือนนี้เพื่อไม่เกิดปัญหาแล้วกันเนาะมีสติครับในการพูดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามยินดีด้วยกับสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในเดือน มิถุนายนครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ